กราบสวัสดีครับ ยามเย็นๆ ที่สวนตาเอกคนลุงครับ วันนี้อากาศเย็นๆ เป็นอากาศที่ดีมากเลยครับ มานั่งอยู่ใกล้ๆกับสระที่ขุดใหม่ครับ ใกล้ๆสระที่ขุดใหม่เนี่ยครับ อ่า นะ ตรงนี้เป็นสระนะครับ แล้วก็มุมนี้เป็นมุมที่นั่งพักผ่อนได้ครับ เป็นมุมที่จะนั่งพักผ่อนยามเย็นๆครับ รับลมดีครับ ฝั่งนี้ลมจะพัดมาตรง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 มานะครับ ว่างจากงานว่างจากภารกิจแล้วครับ เมื่อกี้ก็รดน้ำต้นไม้ นะ แล้วก็ไปเอาน้ำขึ้นมารดน้ำต้นไม้ ต้นฝรั่งต้นนั้นแปลงน้อยๆฝั่งนั้นนะครับ ที่ปลูกใหม่ลงไป แล้วก็กำลังจะเป็นลูกนะครับ อันนี้ก็มานั่งนะเอาน้ำมาที่บ้าน ที่ที่บ้านพักเนี่ยครับ อีกเที่ยวหนึ่ง บรรทุกมานะครับ สี่ห้าร้อยลิตรประมาณนี้ครับ บรรทุกมาจากน้ำประปาภูเขา นะครับ ข้างล่างนะ ก็ ก็เห็นว่าตรงนี้เป็นเป็นที่สบายสบายนะครับ ก็เอา อ่าเลื่อนเปลมาครับ เลื่อนเปลมานั่งเล่นตรงนี้ เอาเปลหนังแต่ก่อนก็หนังกับอ่า หนัง อ่าหนัง ก็เลยเลื่อนมาตรงนี้ เห็นว่าตรงนี้บรรยากาศดีกว่านะครับ อยู่ใกล้สระด้วย ข้างหลังผมเนี่ยเป็นเรือนเพาะชำครับ ผมชำต้นไม้อะไรต่างๆไว้ในนี้ จะได้ดูแลต้นไม้บ้าง ต่อไปก็มานั่งทำ อะไรชิวๆตรงนี้ครับ มานั่งทำต้นไม้อยู่ตรงนี้ มานั่ง เอาต้นไม้ใส่ถุง เอา ชำต้นไผ่อะไรต่างๆครับ ผมมีสวนไผ่ด้วยครับสวนไผ่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้สวนไผ่ก็ไม่เยอะครับ ก็อยู่ประมาณสักสองสามร้อยกอได้รวมๆแล้ว ผมที่ปลูกเป็นพันก็ประมาณสักสองสามร้อยกอ นะครับ ก็ได้กี่ตอบ้าง ได้ใช้ลำบ้าง ได้ขายกิ่งพันธุ์บ้างนะครับ พวกนี้นะครับ มีหลากหลายนะครับ ถ้าใครสนใจก็อยากจะ <laughs> ว่าอยากจะบ้าเหมือนผมก็ ก็ทักมาครับนะ ผมแบ่งให้ พิเศษพิเศษก็แล้วกันนะครับสำหรับกิ่งพันธุ์ไผ่นะครับ ส่วน ตัวอื่นนะครับ ผมจะมีพันธุ์อยู่บ้างก็มีพวกฝรั่งครับฝรั่งกิมจูเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับ ตอนนี้ผมเอาลงชำหมดแล้วนะครับ แต่ใคร ใครจะเอาแบบชำก็ก็ทักมานะครับ หรือใครจะเอาแบบกิ่งสดเนี่ยก็สั่งมาครับ ผมจะตอนให้นะครับ ไม่กี่วันครับได้นะสำหรับฝรั่งกิมจูนะครับ หรือต้นไผ่ก็เหมือนกันครับ ถ้าใครต้องการที่ เอาที่เง่าหรือว่าเอาที่ ตอนทิ้งก็ได้นะครับผมจะจัดการให้ นะฮะ เมื่อกี้ก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงเนี่ยว่างช่วงนั้นผมก็ตัด ละมุดครับเป็นละมุดหินละมุดพื้นบ้านครับ ตอนไว้นะครับ รากละมุดออกมาสวยแล้วสายพันธุ์นี้ครับผมไม่รู้สายพันธุ์อะไรเหมือนกันแต่ เป็นสายพันธุ์ไทยก็แล้วกันนะครับแต่ลูกดกมากลูกก็หวานอร่อยลูกใหญ่ด้วย นะครับก็เอามา ตอนตอนแล้วก็ตัดมา ใส่ เรือนเพาะชำไว้รากดีมากครับอันนี้ประมาณสักสิบต้นที่นี่ก็ก็ ปลูกไว้นะครับตั้งแน่นๆไว้นะครับแล้วยังมีพวกมะนาวครับมะนาวข้าว เป็นมะนาว พื้นบ้านแล้วก็เป็นมะนาวทูนเกล้าครับทูนเกล้าไร้เมล็ดนะครับไร้เมล็ดแบบนี้ก็มีบ้างนะครับ นะฮะ แล้วก็ ยังมีอะไรอีกครับ เออยังมีอีกหลายอย่างครับนะผมไม่จำไม่ได้มีอะไรบ้างที่ที่พอมีมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ก็ค่อยค่อยดูกันค่อยทักกันมาอะไรต่างๆนะครับสวนผมเป็นสวนเล็กๆครับไม่สวนสวนไม่ใหญ่แต่ว่าแบ่งปันพวก ที่จะเอาไปปลูกเพื่อเพื่อกินเพื่ออยู่เพื่อ ที่ทำเกษตรพอเพียงอะไรต่างๆได้ครับสามารถส่งได้อะไรได้นะครับอ่าแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วว่าวันนี้ตรงนี้จริงๆแล้วคือบรรยากาศดีๆครับเนี่ยข้างล่างข้างหลังผมเป็นสตอครับเป็นต้นสตออยู่ต้นต้นนี้ก็ก็เป็นลูกไม่หยุดเลยครับสามารถเป็นลูกอยู่ตลอดนะครับข้างๆผมเนี่ยเป็นกอไม้กอไม้ไผ่ครับในนี้กอไม้ไผ่เป็นไม้ไม้ไผ่ อ่าเป็นไม้ไผ่ตันหรือว่าไม้ไผ่สร้างไพรนั่นเองครับนะสร้างไพรนั่นเองนะครับฝั่งโน้นที่เมื่อกี้ใกล้ดูไปแล้วก็ เป็นสวนผักนะครับสวนผลไม้ไม่ใช่สวนผักนะครับสวนผลไม้นะนี่ผสมผสานหลายๆอย่างครับฝั่งโน้น แล้วก็ฝั่งข้างหน้ามันเป็นถนนครับเป็นถนนเข้ามานะครับนี่ก็เป็นต้นไผ่ครับถนนที่ อยู่อาศัยครับนะเป็นบ้านพักครับนี่นะฮะแล้วข้างหลังผมนี่ก็คือเรือนพ่อชำนะครับ นะยังมีหลากหลายครับมีหลากหลายชนิดนะครับก็ทำทำไปนะครับเพราะว่าสวผู้สูงอายุแล้วก็อย่างว่าครับก็ทำสิ่งที่รักทำที่ชอบแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ อากาศต้องดีครับอากาศจะต้องดีอารมณ์ดีอากาศดีแล้วก็ พักผ่อนเพียงพอนะฮะสำหรับความต้องการของผู้สูงอายุแบบเรา นะครับประมาณเล็กๆน้อยๆนะมีรายได้บ้างเล็กน้อยไม่ต้องเยอะครับแต่ว่าคือพอจัดการอะไรต่างๆได้ครับเพราะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ ตอนนี้ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็พอพอพออยู่พอกินนั่นนะครับนะพออยู่พอกินพออยู่ได้นะครับสร้างเองบ้างอะไรบ้างประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ ก็มาอยู่แบบแบบสบายๆครับพักผ่อนด้วยนะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลจากหมู่บ้านนะครับก็ใกล้ๆนะไม่ไกลเท่าไหร่ นะตรงนี้ก็ประมาณสัก ครึ่งกิโลประมาณนั้นนะครับกับหมู่บ้านนะครับโอเคครับวันนี้นะพูดคุยกันช่วงนี้ก็ให้พูดคุยกันสั้นๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับนะโชคดีกับ หน้าแล้งนี้ก็แล้วกันดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับหน้าแล้งนี้จะแล้งยาวๆหน่อยนะครับ ก็อย่างว่าธรรมดาของ ของ คนประเทศไทยครับช่วงนี้ก็หน้าสงกรานต์ครับจะเข้าใกล้สงกรานต์แล้วนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ นะมีความสุขความสุขกับการดำรงชีวิต ปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เจอใน มีแต่คนรักคนคนชอบครับ ไม่มีปัญหาในชีวิตอะไรต่างๆที่คนรอบข้างเขา เข้าใจกันนะครับ ทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีครับโชคดีมีเงินใช้นะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยก็แล้วกันครับเราจะได้เจอกันเยอะๆหน่อยนะครับจะได้มีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ ครับสวัสดีครับ